สวัสดีค่ะยายแมวยำผักกูดนะคะ เดี๋ยวทำน้ำยำก่อน น้ำรองด้วยเกลือก่อนนะคะ เกลือ
กข้างหนึ่งข้างหนึ่งอ่อน ข้างอ่อน
น้ำตาลเคี่ยวนะคะ
มันมันออกไม่ประมาณแต่ว่าแบบนี้
น้ำตาลเคี่ยว
ที่แพ็คไปแล้ว
ดีปลี หัวหอมซอย แครอทบุกม่วง
ตึงตึงตึง ข้างข้างซ้ายมันออก ข้างซ้ายมันออกไม่ไม่ก่อยดีข้างว่าเอาดีวะ ใช่ อันนี้ข้าง ข้างซ้ายข้างซ้ายเอาดีว่าข้างซ้ายอ่ะ
ผักกูด ยำมาม่า ยำเปล่ากัว
ค่ะ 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 จัง จังจัง จังเลยเออ กากาตั้งแต่โตโต โต อ๋อกา
ใช้ชูรสสักนิด
ค่ะ ค่ะ
ใส่หมูยอกันนะคะ ใส่เปล่ากัวนะคะ เปล่ากัวก็มีอีกนิดนึง เนี่ยแมวไม่ได้กัว เอาเสร็จแล้วนะคะยำ ยำผักกูดใส่หมูยอ อร่อยนะคะ เดี๋ยว เสร็จแล้วนะคะยำผักกูดใส่หมูยอ กินหาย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  เสร็จแล้วนะคะยำผักกูดหมูยอ